วันนี้มาเอามิมหนึ่งรังครับ ไปครับ
ไปกันครับ
พานภูมิกับ พานภูมิมาเจอไว้ครับรังนี้ นะครับ พานภูมิให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ
นี่ครับ
นี่ครับ รัง ใหญ่ๆเลยครับ ไปจุดครบ เอากันเลยครับตีกันเลยครับ
นี่ครับดูชมวิว กำลังตี
โอ้กำลังดีเลยครับรังนี้ก่อนเต็มครับ โอ้ตัวอ่อนเต็ม แต่ไม่มีน้ำเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ใหม่ๆเลยครับรังนี้ เอาโคบมานี่ โอ้ย เฮียเบิร์ด
นี่นะครับ กำลังตี ต้อง
พันภูมิดึงโคบมาให้อันใหญ่เลยครับ <laughs> เออ ไม่มือครับ <laughs> วันนี้ครับ โคบ ดับดับดับ โอเคครับ หักกันเลยครับอือหือ เอาแล้วครับไม่ป่าแล้วครับ
นี่ครับไม่ป่าแล้วครับ
<laughs> ไม่ป่าแล้วครับดับครับดับ <laughs> เอา
น้ำกำลังสวยๆ
อือภูมิ
นี่ครับ สวยมาก
นะครับหักเอากันเลยครับ ลืมเอากรรไกรตัดกิ่งมาครับ หักเอากันเลย โอ้ยรังสวยๆเลยเนี่ย โอ้น้ำเต็มน้ำเต็ม
ครับ
นะครับขอหักกันครับ มันพุ่มไปอยู่ไกลๆครับ
น้ำเต็ม
น้ำเต็มนะครับ แขแม่นะครับ นี่นะครับ
โอ้โหมาแล้วครับ
พันภูมิเห็นไว้ครับรังนี้ พันภูมิชวนมาเอาครับ นี่ครับ
ครับ
รังสวยๆครับ ดูน้ำดูหัวน้ำ
ครับ
ใหญ่ๆครับใหญ่ๆนี่นี่นี่ ครับ รังสวยๆด้วย
เยิ้มเยิ้ม
เยี่ยมๆครับ นี่ครับไปครับดูต่อ นี่ครับ ดูครับน้ำ เต็มนะครับเต็ม เดี๋ยวให้พันภูมิต้นครับ ครับครบ
ผมอยู่ล่างครับ
พันภูมิข้างล่างครับ
ครับ
แจมเอามีดให้ นะครับ น้ำปิดตาครับเดี๋ยวเอาลงมาให้ดูครับรังก็สวยครับ ครับถ่ายครบแล้วครับมาครับมีด พันภูมิเอามีดให้ครับเรื่องว่าการตะกิ่งมา
ครับ
ควันหนักก็เอาพึ่งหลวงครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
ครับน่าจะไม่เห็น
เดี๋ยวขึ้นตัดเอาก่อนครับรอไปดูข้างล่างทีเดียวเลย โอ้ยหลังสวยๆครับนี่ดูหัวน้ำดูหัวน้ำ
นี่ครับ เต็มเหมือนเดิม
จะซูมเลยไม่ซูมครับไม่ซูมนี่นี่นี่ ธรรมดาธรรมดางามๆครับเหมือนเดิม
ครับ
เอาครับ
ขอเก็บ
โอ้ย ลื่นครับนี่ครับสวยๆครับ
นี่ครับ น้ำเต็มเหมือนเดิมครับ
มันจะเหมือนเดิมนี่นี่นี่ ไปครับ จากจากห้างตะกี้มาเลยครับ เดินมานิดเดียวเจอครับนั่น ดำๆครับดำๆนะพันภูมิถ่ายครับเริ่มมืดละดีเลยครับ
นี่นะครับ
นี่ครับเอาลงมาแล้วครับ เดี๋ยวเขี่ยแม่ก่อนครับ นี่ครับ น้ำ เต็มๆครับ
ครับ
นี่ก็จบไว้แค่นี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ